เห็ดเผิ้งยูคาเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าดอกนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นหยังคือหลุด หัวหลุด เห็ดเผิ้งยูคา เห็ดเผิ้งยูคา แต่ว่าบ่ได้อยู่ในป่ายูคาเด้อจ้ะ มาดอกเพิ่น กำลังเป็นจีจ้ะพี่น้อง เต็มอยู่ เห็ดไข่ขาวจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่ขาว โพนเก่าที่เคยเอาประจำจ้ะ พี่น้อง โพนเก่าจ้ะ โพนหมาน มันขึ้นบ่ได้ คาไม้ ไม้มาเต็งเพิ่นนะ อยากเปื้อนแน่เด้อจ้ะ เพิ่นถืกแมงบงกือกิน ทางนั้นดอกน้อย ทางนั้นดอกน้อยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่เอาเด้อจ้ะ สองดอกนี่ ดอกแข็งๆ เลยจ้ะ ขนาดฝนตก ขนาดฝนตกใส่เพิ่น อยู่ข้างโพนอีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆ จ้ะ เอ้า แสงเพิ่นกะจ้าจ้า อุ้ย ขา เบิ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดอันนี้หลายหลาย แต่ว่าจักมันเห็ดอีหยัง ป๊าด แม่นเห็ดเผิ้งหัวหยองบ่น้อจ้ะพี่น้องนี่ เต็มเลย เห็ดเผิ้งขาวบ่ จนเน่า นี่เห็ดเผิ้งอีหยัง เห็ดเผิ้งน้ำตาลบ่จ้ะพี่น้อง นี่ขาเพิ่น ปีกายเคยเก็บไปกินอยู่จ้ะ โอ้ย เน่าละ เน่าแล้วจ้ะพี่น้อง มันถืกฝน นี่ขาเพิ่น อันนั้นเห็ดเผิ้งน้ำตาลหรือเห็ดเผิ้งอีหยังจ้ะพี่น้อง บ่จักชื่อเพิ่นจ้ะ แต่ว่าเคยเก็บไปกินอยู่จ้ะพี่น้อง หันมาทางนี้ เห็ดละโงกจ้า เห็ดละโงกเหลืองอย่างดีจ้ะพี่น้อง มีดอกหนึ่งกับไข่หนึ่ง ขาตั้งกล้องก็บ่มีจ้ะพี่น้อง สิปาดขาเพิ่นอยู่เด้อจ้ะ งามๆ เลยจ้า สองไข่ เอ้ย สองดอก ดอกหนึ่งกับไข่หนึ่งจ้ะ โอ้ย เกือบแม่นย่างเหยียบจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ถ่ายแนวตั้งเด้อจ้ะ เพราะว่าคิดว่าเห็ดจะบ่หลายจ้ะพี่น้อง ป๊าด ได้นำเพิ่นอยู่จ้า สี่ดอก ห้า หก ห้าดอกจ้ะพี่น้อง หกดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ดแปดดอกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่เกือบมันเหยียบเพิ่นจ้ะ ว่าหันแนมบ่เห็น นี่แหมจ้ะ ถ่ายรูปก่อนจ้ะ ละโงกเหลือง สิเคืองหูเคืองตาแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามือหนึ่งถือมือหนึ่งเก็บเนาะจ้ะ จ้ะพี่น้อง พุ้นอีกสองดอก งามๆ เลยจ้า นี่อีกไข่หนึ่งจ้ะ นี่เครือเครื่องเลยจ้ะพี่น้อง กอดีดี อุ๊ย ว่ามันไข่หนึ่ง ป๊าดพี่น้อง เอ้า บ่แม่นเหยียบแล้วจ้า มันตั้งดอกหน่อย โอ้ย ไคอยู่บ่เหยียบ นี่จ้ะพี่น้อง แสงเพิ่นคือจ้าแท้เนาะ บ่แม่นสิบ่พ้อแล้วจ้ะพี่น้อง ปีนี้ เห็ดเผิ้งสาดหรือว่าเห็ดเผิ้งหน้าห่อเนาะจ้ะ พ้อแล้วจ้า สองดอกงามๆ เลยจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งสาดหรือว่าเห็ดเผิ้งหน้าห่อจ้ะพี่น้อง แล้วแต่พื้นที่ แล้วแต่คนเพิ่นสิเอิ้น ทางนั้นกะเห็ดกะแป้งเด้อจ้ะ ขาวๆ โอ้ย ดอกนี่ งามแฮงจ้ะ เพิ่นสิอยู่เป็นหมู่เด้อจ้ะ เห็ดเผิ้งแต่เก่า อันนี้มันเห็ดอีหยังเนาะพี่น้อง คือจั่งเห็ดละโงก แต่ว่าบ่แม่น นี่เห็ดหลังแหล่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเฒ่า เอาได้บ่นี่ โอ้ย เพิ่นอุ้มน้ำแฮงจ้ะ ดอกใหญ่ ได้แต่ดอกน้อย เห็ดหลังแหล่จ้ะ เบิ่งเห็ดหลังแหล่ดอกนี้จ้ะพี่น้องว่าสิเอาได้บ่ โอ้ย เอาบ่ได้จ้ะพี่น้อง พุ้น เห็ดน้ำหมากจ้ะพี่น้อง ชุ่มน้ำขนาดเลยจ้ะ ลืมถ่ายคลิปตอนจบจ้ะพี่น้อง จนแกงแล้วจั่งคิดพ้อจ้ะ มันฮ้อนเด้อลูก จน
มันฮ้อน
นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เห็ดที่ไปเก็บมามื้อนี้ ได้แกงหนึ่งพอดีจ้ะพี่น้อง แกงแซ่บๆ เลยจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เด้อจ้า สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไปจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า